พ่อเฒ่าวัย70ถูกรางวัลที่1รวย12ล้าน ร้องลั่นบ้านเตรียมใช้หนี้ทั้งหมด สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีเรื่องของคนดวงเฮงมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ คนดวงเฮงรายนี้นะคะ อายุ 70 ปีนะคะ คือนายแดงทิพเนตรนะคะ เดินทางขึ้นโรงพักสภ.เมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะ เพื่อลงบันทึกประจำวันที่สภ.อุดรธานีนะคะ หลังจากถูกรางวัลที่ 1 ประจำงวดวันที่ 16 กันยายน 2564 นะคะจำนวน 2 ใบมูลค่า 12 ล้านบาทนะคะ จากหมายเลขที่ออกนะคะ 070935 จำนวน 2 ใบนะคะเฮงจริงๆนะคะ ซึ่งระหว่างที่พบตำรวจก็มีคนมาขอถ่ายรูปเป็นจำนวนมากเลยนะคะ เพราะว่าคนถูกรางวัลที่ 1 มีแต่คนอยากร่วมเฟรมนะคะ โดยนายแดงนะคะบอกว่าชอบซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคเป็นประจำนะคะ เคยถูกเพียงเลขท้าย 2 ตัวและ 3 ตัวบ้างเท่านั้นนะคะ แต่รางวัลใหญ่ๆ ไม่เคยถูกนะคะ จนเมื่อวันที่ 14 กันยายนที่ผ่านมานะคะ ซึ่งเป็นวันพระได้ขับรถไปเยี่ยมหลานที่จังหวัดสกลนคร แล้วก็แวะซื้อลอตเตอรี่ที่ตลาดนะคะ เห็นเลขหน้า 070 ก็เฉยๆ แต่ชอบเลขท้าย 35 จึงซื้อเลข 070935 มา 2 ใบ และใบที่มีเลขท้าย 735 อีก 1 ใบนะคะ คิดเพียงเท่านี้ก็ขอเท่านี้ ถูกแค่ 2 ตัวก็พอประมาณนี้นะคะ แต่พอรู้ตัวว่าถูกรางวัลที่1ถึง2ใบก็ดีใจถึงกับร้องลั่นบ้านหลั่งน้ำตาออกมาเลย โดยจะเอาเงินที่ถูกลอตเตอรี่ไปไถ่บ้านที่จำนองไว้กับธนาคาร 400,000 บาท ใช้หนี้กยศ.ให้ลูก2คน คนละ 300,000 แล้วก็จะใช้หนี้ให้หมด จะซื้อรถให้ลูกคนละคัน แล้วจะไปซื้อที่ดินสร้างบ้านใหม่ที่จังหวัดสกลนคร เพราะบ้านที่อุดรคับแคบไปแล้วนะคะ นี่คือคุณตาแดงพูดอย่างนี้นะคะ โดยเขาบอกว่าเป็นพ่อม่ายนะคะ คุณตาแดงนี่เป็นพ่อม่ายแยกทางกับภรรยาไป 8 ปีแล้วนะคะภรรยาไปมีสามีใหม่ จนต้องเลี้ยงลูกลำพัง 4 คนเลยนะคะ ก่อนหน้านี้เคยทำงานขับรถทัวร์แต่เลิกขับมานานแล้ว เพราะว่าอายุเยอะแล้วนะคะ โดยคุณตาแดงยังกล่าวทิ้งท้ายไว้ว่าหากภรรยาเก่ากลับมาขอคืนดีด้วยคงไม่เอา เพราะเข็ดแล้วไม่ขอแต่งงานใหม่จะอยู่เป็นโสด อยู่กับลูกกับหลานในบั้นปลายชีวิตนี่เลยนะคะ สบายตอนแก่นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ รับหน่อๆ12 ล้านบาทนะคะ นี่คือคนดวงเฮงนะคะ สวัสดีค่ะ